แม่นอีติว่าเป็นลืมกางเกงในอยู่อันเต้นเจ้านั่นน่ะ
เออ ไม่อย่างนอกบาดนี้เนาะ
ผู้ใดไปลืมกางเกงในไปใส่บาดเดีย
อยู่อันรีสอร์ทเพิ่นนั่นแหม
นี่บาดนี้
ฮะ
นั่น
แม่นอีบ่
รปภเขาบุกเต้น
ไม่หยังบัดนี้
โอ้โห
รองเท้าเด็ก
มาพูดกัน เอ๊ะ
ไม่อย่างเลย
ไอ้มันรู้เรื่องมันแม่นบ่ซั่นเด้
เออ
กางเกงในไผบาดเนี่ย
เดี๋ยวนี้ เพิ่นว่านางเอกหมอลำซื้อแจนซื้อแจนนี่นะ
ใส่
นี่ถอดได้ละบัดนี้
เออ
เออ
มันแม่นบ่นี่
มันบ่แม่นเลยนี่นะ
ใส่เบิ่งกันน่ะแม่น
เว้ย
มันใหญ่กว่าหนูแล้วนี่นะ
บ่
เบิ่งแน่
เออเออเออตัวนี้
เบอร์หาที่เก้าพุ่นน่ะ
ตัวนี้ของนี่น่าบ่
นี่เอาดิ
หนูไม่มีสีนี้ค่ะ
เอาบ่รู้แล้วเขาเจ้าสั่งมาให้เขาเจ้าฮื้อเขาเจ้าไปลง
เออ
โบแมนแล้วนี่โบแมนแล้วโบแมนของหนูแล้ว
โอ้แสดงว่าห้องนั้นสิไปหากใส่หลายคนอยู่เด้เนาะ
นี่เหี้ย
บ่เคยจักเทื่อเด้อเว้าไปอีกล่ะ
ฮะ เขาเจ้าว่ามีฮอดห้าคนเด้
เฮ้ย
โบแมนแล้วนี่อันนี้ก็ไม่ใช่แล้วพ่อคะ
เหี้ย
อันอันนี้คือพอไปตามนาทีเขาเจ้าเอิ้นไปเอาว่า
เออ
โอ้ยคุณพ่อ
ลูกน้อง ลูกน้องมาเนาะพักดี
เอก
เออ
ถ้าเขาจักว่าซื้อแจนซื้อแจนเขาเอิ้นกันว่าสั้น
แต่ทีนี้แกนเดียวตัวเนาะ
มีแจนเดียวตัวคณะเฮาแหม่
มีแกนเดียวเบิดวงมีแกนเดียว
แม่นบ่ ยิงบานนี้เป็นข่าวแล้วเนาะ
โบแมนแล้วบัดนี้ส่งแสดงแฮงโบแมนเลยของหนูไม่มีสีนี้
ส่งสไน ส่งสไนเอิ้นเก้า
อยู่
ส่ง
ให้
เบิ่งตัวแม่ของใหญ่บ่
สไน
ฮะ
เออ
เอา
เออ
เออ
โอ้
ได้เสือ เอาเป็นตาย่านตัวบัด
เน็ตผู้ใดไว้มือเหนียวเลย
เอาใช้พอมึงจะบาทเนี่ยสั่นนะ
มันใส่จังไหน
เอาคันใช้บ่ได้มันก็บ่แม่นเจ้าคันใช้ได้มันก็สิแม่นตัวเนาะ
บ่ได้บ่ได้
เอาลูกขึ้น
ไม่
<laughs> เมื่อนานจะไม่ได้ขึ้นห้านน้ำตีแจน
ใส่เบิ่งใส่ว่านั่นไอ้น้ำก็ใส่พอเบิ่งแล้ว
บ้าบ่
เออ
ไม่ต้องเคยน้ำบ่จัก
บ่ให้น้ำอันได้แล้วโตสีม่วง
ใส่บ่ได้บ่
อันนี้ใส่บ่ได้ มันสิแม่นของยายยิ้มบ่
วะ
ฮะ
โอ้ยเนาะเฮ็ดจังไดบาดนี้
ผู้ใดล่ะไปหา
เดี๋ยวไปขึ้นเพิ่นสิบาดนี้
แม่มันบ่แม่น
ไม่ยิ้มบ่ได้เด้อไม่ยิ้มใส่ตัวใหญ่กว่านี้
ฮะ
แม่น
ปาด
ใช่กับคนต้องถอด
จักเหลือเขาเจ้าให้มาจังซี่เนาะ
ยี่สิบเก้าบาท
เขาเจ้าซื้อมาชดเชยเอา
นี่หยัง
แสดงว่ารีสอร์ท
ให้กระบอง
แสดงว่ารีสอร์ทเขาเจ้ารับผิดชอบดีเด้
ให้กระบอง
กระ กระบอก
เออ
กระบอก
กระบองหรือยังนี่
ใส่กระบอก
ตำบักหุ่งอยู่หมู่บ้านนี่
รักษาความปลอดภัย
เวลาเขามาอยู่หัวหรือเปล่า
คณะเขาขั้วขั้วบักกันตำบักพุ่งคือจากเอาใส่กระบอกนี่ตำก็ได้
แสดงว่าเขาลาม
ที่ได้
เฮ้ย
ของเท่าหางเชียงตัวนี่
ต้องเท่า ต้องเท่าต้องเท่าเซตอีก
โอ้ยเอาปอพลาได้ไปหาลักเกือบเขา
สวยบ้านเพื่อน
เออ
เอากันขันพ่อจะไปขึ้นมันเด้อ
คือมันซ้ายค่ะเพราะว่าแม่
เออครับ
เสี่ยวปอพลาได้เราหมวกผู้รับเหมาไหม
บอกบอกเขาแล้วบอกว่าบ่แม่นของลูกสาว
เออ โมแมนโมแมนโม
โอ้
บ่
แมนใส่เขาเจ้าเขาใจผิดแล้ว
เออ
จะแบบว่า
รอกายะไปหาหากได้กินได้ของก็เออ
ผู้ใดสิไป
คืออื่นบอกหักจะข้อพับปะนั่นตี
ผู้ใดสิไปหาให้คนเห็นมันน่ะ
เอ้ย
จักแล้วกันเมามามันบ่ฮู้จักแล้วหักใส่กระเป๋าเสื้อหักใส่กางเกงใน
บ่ได้
โอเคโอเคโอเคโอ้ยเดี๋ยวไปบอกเพิ่น
แม่ค่ะ